แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนครับ อ๋อเรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์จบครั้งสุดท้ายนะ วันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์จบครั้งสุดท้าย ก็จะมี กาแฟกับโกโก้ส่วนพรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นถุงกรอง ครั้งต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ถุงกรองที่ว่าสำหรับเพื่อนที่ไม่มี ไม่มีเครื่องชงนะครับอ่ามากันแล้วสวัสดีนะครับทุกคน ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ จะมาสอนต่อจาก ครั้งที่แล้วก็คือจะเป็นชุดกาแฟและโกโก้ซึ่งได้นำเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ขอย้ำนะว่าผลิตภัณฑ์นมฮอกไกโดกับนมนม นมขวดที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ซึ่งมันจะมีความรสจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอะถ้าหากว่าแต่ละร้านจะใช้อะไรยังไงก็ขอให้ ชิมทดลองดูก่อนซึ่งเอกลักษณ์อันเนี้ย มันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนมฮอกไกโดมันจะมีความหอมมันเนย ซึ่ง เหนือเหนือเหนือกว่าเหนือกว่านมนมขวดทั่วไปที่จะทำได้มันจะหอมมากครับ แล้วมันจะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไปเหนือกว่าคู่แข่งซึ่งมีรายการสินค้า ชนิดเดียวกันกับเราแต่เราจะมีรสชาติที่โดดเด่นกว่าด้วยนมตัวนี้เพื่อไปเพิ่มเสริมรสชาติให้กับผลิตภัณฑ์ของเราก็ฝากไว้ด้วยครับ อ่ะวันนี้เมนูอะไรก่อนครับ หลับ รอนาน เมนูอะไรครับ
มีมีกาแฟฮอกไกโดสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็โกโก้ฮอกไกโดสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่าฮะครับ
สองเมนู
วันนี้ขอพูดถึงไอ้นี่ก่อนละกันเกี่ยวกับตัวที่เรากวนอ่ะเกี่ยวกับแยมอ่ะแยมอ่ะให้ดูแยมอ่ะตอนนี้ได้มีมีเพื่อนๆน่ะก็ได้แนะนำมาในการใช้งานของเขาซึ่งเขาเขาทำอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ถือซึ่งของเขาทำก่อนล่วงหน้าเราไปแล้วเขาเองอ่ะเขาเป็นกลุ่มที่คนติดหวานกันก็แนะนำว่าให้เพิ่มน้ำตาลตามสัดส่วนที่ชอบแล้วกันดีกว่านะฮะก็อยากให้ให้ลองทำดูก่อนแบ่งประมาณสักครึ่งโลก็ได้ครับแล้วก็ทำดูก่อนลองดูลองทดลองชิมดูทดลองชิมดูเกี่ยวกับเรื่องตัวความหวานของตัวตัวแยมด้วยเพราะว่าตัวนมตัวนมที่เราทำออกมาเนี่ยนมที่ว่าเป็นตัวกลางเนี่ยมันก็จะมีความหวานด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นหวานกับหวานตีกันอ่ะกลัวว่าก็เกี่ยวกับลูกค้าด้วยตรงที่ว่าบางท่านเขาไม่ชอบหวานทำเผื่อไว้หรือถ้าแนะนำจริงๆอ่ะทำมาตรฐานแยมอย่างที่ผมทำอ่ะดีกว่าแล้วส่วนการเพิ่มความหวานน่ะเราไปใส่กับนมได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีลูกค้าที่กว้างขึ้นสำหรับคนชอบหวานเราก็ทำเพิ่มหวานตรงนี้ไปถ้าคนชอบหวานน้อยเราก็ทำแบบมาตรฐานอันนี้ไปเพราะว่าเท่าที่ทำออกไปเนี่ยได้ผ่านการทดลองไปแล้วว่ามันหวานกำลังดีเกี่ยวกับคนที่ทานหวานน้อยเป็นการเป็นความหวานที่กำลังดีเดี๋ยวต่อจากนี้ไปถ้าหากเราไปเพิ่มออยากจะเพิ่มความหวานเราค่อยใส่ความหวานเพิ่มที่หลังเอาดีกว่ามันจะทำให้ลูกค้าฐานลูกค้าเรากว้างขึ้นอันนี้แนะนำ
อายุ
อายุอายุใครอายุคนทำ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อายุอายุอ๋ออายุสตรอเบอรี่เท่าไหร่อยู่ได้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าแช่ปกติก็สามวันค่ะ
สามวันใน
ใช่ ในช่องปกติ
ช่องปกติสามวัน
ค่ะ ถ้าฟิตก็อยู่ได้เป็นเดือนได้ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะทำเรื่อยๆบ่อยๆดีกว่าเพราะทำง่ายมากอันนี้พี่โรจน์ทำเองทั้งหมดเลยนะทำเองไอตัวแยมตัวอะไรเนี่ยแล้วก็จะมีเคล็ดลับในการทำอีกเดี๋ยววันนี้เพิ่งจะจะจะสังเกตเดี๋ยวจะมาลงหน้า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 อะไรนะ
ใช่ หน้าเพจ
คนหน้าเพจอีกทีหนึ่งเพราะว่าทำไปแล้วก็สังเกตไปมันก็จะเห็นความแตกต่างว่าปริมาณที่กวนเนี่ยปริมาณที่เรากวนเนี่ยก็อยู่ที่ไฟและเวลาด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอามาตรฐานอย่างเดียวเลยไม่ได้ถ้าหากเรากวนกวนเยอะเราก็ต้องใช้ไฟที่แรงขึ้นแล้วก็เราต้องหา อะไรอ่ะ คือจัดการเรื่องความเย็นอีก เพราะว่าถ้าหากว่ามันเย็นจัดๆแล้วเอามากวนอ่ะ กว่ามันจะร้อนมันก็ใช้เวลา เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเรามาบอกอีกทีดีกว่ารายละเอียด เพราะว่าพูดตรงนี้เดี๋ยวมันยาวไป อ่ะฮะ ถ้าหากว่าอ่ะมาพูดถึงการเก็บต่อ ถ้าหากว่าการเก็บอ่ะ ถ้าหากเราใส่น้ำตาลเยอะ มันก็เหมือนการเชื่อม
ค่ะ
มันก็อายุการเก็บมันก็จะนานขึ้น แต่ถ้าหากว่าใส่น้ำตาลน้อย แนะนำแบ่งแล้วก็เข้าช่องฟิต แล้วก็ค่อยๆทยอยเอาออกมาดีกว่า ก็ได้เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่สะดวกแต่ละท่านเลยนะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ ราคา
ราคาที่จะขายต่อแก้ว
ต่อแก้ว
ค่ะ
สำหรับบางร้านบางร้านก็ขายแก้ว ยี่สิบสอง ออนอย่างเดียวก็มีเยอะแยะ ก็ สิบหก ออนสำหรับร้านอย่างร้านพวกเราเนี้ยก็มี สิบหก ออนและ ยี่สิบสอง ออน ถ้าหากว่า สิบหก สิบหก ออน <laughs> สิบหก ออนขายเท่าไหร่ครับ
ก็แนะนำเป็นแก้วละสี่สิบห้าบาทขึ้นไปค่ะ
สี่สิบห้า บาทขึ้นไปครับ
ค่ะ
อือฮึเพราะว่าอันนี้มันก็เกี่ยวกับค่าสถานที่ค่า คนงานด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละแต่ละที่แต่ที่สำคัญน่ะ
ใช่
ถ้าราคาตั้งไปแล้วว่าความคุ้มค่าของตัวสินค้าเนี่ยอยากจะให้ความสำคัญมากว่าสินค้าเราจะต้องดีจริงๆ เราถึงตั้งราคาที่ที่ว่ามันเป็นไปตามที่เรากำหนดได้นะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วย เราต้องดูสินค้าเราด้วยครับ ว่าคุณภาพของของเราอ่ะทำออกไปแล้วอ่ะประมาณไหน นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออน
ก็ห้าสิบขึ้นไปค่ะ
ห้าสิบ บาทขึ้นไป สิบหก
ค่ะ
ออน สี่สิบห้า ขึ้นไป ยี่สิบสอง ออน ห้าสิบ บาทขึ้นไป
ใช่
โอเค แล้วมีอะไรครับ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่มีแล้ว อ่ะคราวนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อ ง่ายๆครับ ง่ายๆ อ่ะ เชิญ อ่ะ ถือกล้องให้
เอาเป็นโกโก้ก่อนนะคะ
อ่าได้ครับ
ค่ะ
แต่บอกได้เลยว่ากี่คนกี่คน ชิมแล้วก็ติดใจอร่อย
เอ๊ะ อันนี้ยี่สิบสองออน เดี๋ยวขอสิบหกออนก่อนแล้วกันนะคะ
สิบออน อ่าครับ
สิบหกออนขอเป็นกาแฟก่อนแล้วกันนะคะกาแฟตัวนี้
อ่า
กาแฟสด
สงสัยเลี้ยงลูกดึก <laughs> เลยงงนิดหน่อยขอโทษด้วยครับ
กาแฟสดของคนกาแฟนะคะ
ครับ โอเค ขอบคุณมาก
ค่ะ
อย่าลืมต้องรอให้เย็นก่อนนะ กวนมาตัวแยม
ใช่ค่ะ
รอให้เย็น
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ สองช้อน
สองช้อน ซอส เรียกผิดเรียกถูก ซอส อ๋อ หลังจากนั้น
ชงนมฮอกไกโดนะคะ
นมฮอกไกโดนี่แหละเอกลักษณ์สำคัญเลยโดดเด่นมากหาที่ไหนไม่ได้
ค่ะ สี่ช้อนชาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่ช้อนนะครับนม
นมฮอกไกโด ช้อนครึ่งนะคะ
ช้อนครึ่งนมฮอกไกโด
กดน้ำ หนึ่งร้อยห้า เอ้ย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ นี้รวมส่วนผสมนะคะ
อ๋อ
คนนะคะ คนในที่นี้อย่าให้เกิดฟองนะคะ
อย่าให้เกิด
คนแบบนี้เลย
ครับคนเร็วๆ
ใช่
แล้วก็จี้ก้านไปที่ก้นแก้วเพื่อลดรอบมันด้วยในตัว
ค่ะ
ดูดูดูขอดูหน่อยไม่เกิดฟองอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางเอาวางกันได้ ไม่เกิดฟองนะครับ
ลงชาเย็น
เอาไปอ่ะ ขอคั่นเวลาก่อนนะครับพอดีลูกค้ามาซื้อกาแฟ ชาเย็น กาแฟ
กาแฟ
เขาสั่งกาแฟ
อ๋อ กาแฟเย็น
ขอบคุณ แต่ชาของเราที่เราเคยสอนไปอ่ะอย่าลืมนะ ใส่นมฮอกไกโดไปหน่อยหนึ่งเพื่อ เพิ่มความหอมความมันของตัวนมนมข้นที่ตอนนี้นมข้นอ่ะมันขาดหายไปเกี่ยวกับเรื่องความ ความหอมมัน เราก็ใช้เราก็จะใช้นมฮอกไกโดนี่แหละในการเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เอกลักษณ์เก่าๆของของตัวชาเนี่ยยังยังคงอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยครับลองทำดูสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาดู เพราะอันนั้นเราก็ได้สอนไปแล้ว สักครู่นะครับ ไม่รู้จะหอมอะไรดีเลยหอมกาแฟหรือหอมชา หอมมาก อ่ะ แป๊บ
เงินทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่าเสร็จแล้วครับเราได้เตรียมนมฮอกไกโดไว้แล้วต่อจากนี้ไปคือ กา
เป็นการบดกาแฟนะคะ
บดกาแฟ บดกาแฟต้องบด
ใหม่ๆค่ะ
ใหม่ๆนะครับ บดแก้วต่อแก้วยิ่งดีครับ พยายามฝึกครับพยายามฝึก ไม่ได้ก็ต้องได้ ต้องฝึก เดี๋ยวไม่เกิดความชำนาญขึ้นมาเอง แต่ข้อดีคือเราได้เปรียบกาแฟเราจะหอมกว่าที่อื่น
สกัดกาแฟ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ
กาแฟห้าสิบมิลลิลิตร อ่า จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็ง
จากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง ค่อยๆราดนมที่เราเตรียมไว้นะคะ
ราดนม
ตัวนี้จะเป็นกาแฟที่เราสกัดไว้นะคะ
จากนั้น จากนั้นเราก็โรยกาแฟอีกทีหนึ่งค่อยๆโรยไปครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับหนึ่งแก้ว อันนี้แล้วถ้าหากเป็นยี่สิบสองออน
ยี่สิบสองออน
ส่วนผสม
อ๋อส่วนผสมก็เอ่อเหมือนกันค่ะเหมือนกันใช่ค่ะ
เหมือนกันไหมกับกาแฟเหมือนกัน อืม ที่ที่ทำให้ดูเมตาแต่ละอย่างแต่ละเมนูเนี่ยเพื่อให้มันประหยัดเวลาครับไม่อยากให้
ใช่
ให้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 เวลามันยาวเกินนะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นโกโก้
โกโก้
ฮอกไกโดสตรอเบอรี่แก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ
อือฮึ ใครมีอะไรก็ถามได้นะครับถ้าไม่ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามไว้เดี๋ยวจะได้มาไล่ตอบกัน
สตรอเบอรี่สามช้อนนะคะแก้วยี่สิบสองออนซ์
สามช้อน จากนั้นเหมือนเดิมครับเตรียมนมฮอกไกโด
เตรียมนมฮอกไกโดค่ะ นมฮอกไกโดห้าเอ้ยนมข้นห้าช้อนชานะคะ
นมข้นห้าช้อนชา
หนึ่งสองสาม ห้า นมฮอกไกโดสองช้อนนะคะ หนึ่งช้อนเสมอแบบนี้นะคะ น้ำร้อนรวมนมนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็คนเหมือนเดิมนะคะคนอย่าให้เกิดฟองนะคะ ถ้าเป็นโกโก้นะคะแนะนำให้ใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ
ใส่น้ำร้อนก่อนครับ
ใช่ค่ะเอ่อเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรค่ะ
เพราะว่าเราต้องการรู้ปริมาณน้ำที่แน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวโกโก้จะละลายง่ายด้วยค่ะ โกโก้สี่ช้อนชานะคะ
ขอดูหน่อยขอดูช้อนพูนอ่าครับ
สอง สาม
อืมหอมโกโก้นึกถึงโกโก้เหนียวอ่ะ ได้ยินไหมอาจารย์โกโก้เหนียว
ทีนี้เราก็คนเร็วๆเลยนะคะ
คนเร็วๆ
ใช่แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยข้างๆก่อนก็ได้ค่ะ
เรียบร้อย อันนี้จะเป็นเนื้อยังไงเอ่ย
เนื้อตัวนี้มันจะข้นๆหน่อยนะคะ
ข้นๆอ่าขอ
ใช่เพื่อ
ขอดูหน่อย ขอดูโชว์หน่อย ข้นๆ ลักษณะ
นี่ค่ะ
อืม ยังเป็นก้อนๆอยู่ ใช่ไหม
ใช่
อืม
เพื่อเพื่อไม่ให้
เวลาเรา
ไม่ให้มันแบบลงไปเลยเวลาเราเท
เว เวลาเราดูดมันก็จะเป็นก็รู้สึกจะเป็นก้อนโกโก้ด้วย
ใช่
นะ อืม โอเค น่าอร่อยแฮะ อืม น้ำแข็งแนะนำนะ อย่าไปเติมเต็มทีเดียวนะ ค่อยๆ เดี๋ยวมาเติมทีหลังได้ เดี๋ยวมันใส่น้ำไม่หมด
ไม่ค่อยราดนะคะ
จากนั้นก็โรยนมไป นมฮอกไกโด อืม อืม เรียบร้อย สองแก้ว อ่ะ แล้วแล้วก็ผ่านด้วยดี อันนี้จริงๆอ่ะ เรายังไม่เคยทำและเราก็ไม่ได้ทำขายอยู่ แต่เนื่องด้วยมีลูกค้าอยากได้สูตร แล้วก็เราเองเราก็เห็นว่าพอที่จะทำได้ ถ่ายทอดให้ได้ ก็ทำให้ดู แล้วก็วันหน้าอย่าถามอีกนะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ อันนี้ยอมรับเลย เพราะว่าที่หน้าร้านที่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะลองลูกค้าได้เยอะ เพราะงานเราเป็นงานออนไลน์เป็นหลัก อันเนี้ยที่หน้าร้านเราเปิดเราทำมาเพื่อทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราที่ว่าเราขายอยู่ เราจะได้รู้ว่าวัตถุดิบของเราอ่ะคุณภาพเป็นยังไงบ้าง ตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ แล้วก็ดูปัญหาการขายด้วย ซึ่งเราไม่ได้ขายเป็นหลักนะครับ อืม วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอตอบคำถาม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับพี่โรจน์และน้องแมทและน้องทีมงานค่ะสวัสดีครับคุณสิริพร ผมกลัวอ่านผิด สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โรจน์ถ้ามีอะไรอ่ะแนะนำว่าถามในเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราจะได้ตอบได้เลยน่าน่ากินมากค่ะจริงๆอ่ะอ๋อ นี่ก็เหมือนกันคุณคุณ อะไรนะกูอ่านผิดเหมือนกันคุณแอมเหรอแอมขอบคุณมากนะที่แบ่งปันความรู้คนนี้เขาเก่งนะเขาเก่งผมก็ดูเขาอยู่เก่งมาก หลายๆคนก็ลองเข้าไปติดตามผลงานเขาดูแล้วกันว่าตั้งแต่เขาเองอ่ะเขาเรียนเริ่มเรียนรู้การชงและการตั้งร้านจากร้านเล็กแล้วก็มีพลังใจอะไรหลายๆอย่างจนเขาเป็นร้านใหญ่แล้วก็สร้างเมนูอะไรต่างๆออกมาโชว์กันอันนี้แนะนำให้ลองไปติดตามเขาดูครับนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณอันนี้ก็ช่วยแนะนำผมด้วยเหมือนกันเกี่ยวกับเมนูใหม่ๆ ครับผม ก็ไม่มีคำถามอะไร แล้ว ครั้งต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับถุงกรอง เอ่อใครที่ใช้งานถุงกรองอยู่ก็เตรียมตัวได้เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับถุงกรองต่างๆเมนูต่างๆแล้วก็ครั้งต่อไปยังไม่แน่ใจว่า เมนูอะไรที่จะออกขึ้นมาไลฟ์อีกไลฟ์กันอีกซึ่งมันมีเยอะมากเยอะมากตอนนี้เยอะมากซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรกันแน่ก็เลยอยากจะเร่งให้มันจบจบไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ส่วน อันไหนที่ทำไม่ทันอ่ะอันเนี้ยผมไม่แน่ใจก็อยากจะ เอามาโพสต์หน้าก่อนแล้วก็เขียนเมนูต่างๆก่อนไม่ใช่เขียนเขียนถึงอ่าวัตถุดิบก่อนต่างๆว่ามันมีอะไรต่ออะไรบ้างแล้วก็ให้ไปทำกันก่อนล่วงหน้าก็ได้แล้วค่อยมาไลฟ์เก็บกันที่หลังอีกทีหนึ่ง เพื่อจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ตอนนี้มันมีงานเยอะอยู่ที่อยากจะทำออกมาให้ทุกคนได้ ได้เอาไปใช้เอาได้เอาไปขายกันแล้วก็เกี่ยวกับภาพอีกก็อีกกี่วันเนี่ย ภาพภาพเกี่ยวกับเมนูพวกเนี้ย
ก็ประมาณวัน
พอนี้เขาตามงานอยู่พอนี้เขาตามงานมีใครอยากได้มั่งไหมครับภาพ กี่วัน
ประมาณวันวันวันศุกร์ไหมคะ
วันศุกร์เหรออืมส่วน ไม่แน่ใจเหมือนกันหรอกเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานทำอันเนี้ยโดยประมาณเฉยๆบางทีอาจจะออกก่อนก็ได้หรืออะไรยังไงไม่แน่นอนถ้าเสร็จแล้วก็จะออกเลยเหมือนกัน นะ
ค่ะ
ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนครับฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้าเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ